สวัสดีครับทุกคน ผม StateFlush นะ เป็น VTuber หน้าใหม่ ผมไม่มีสังกัดนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมอายุ 18 ปี ส่วนสูงก็ 185 เซนติเมตร ผมชอบเล่นเกม เล่นบาส แล้วก็สัตว์ต่างๆครับ ถ้าจะถามว่าชอบสัตว์ชนิดตัวไหนก็ ผมก็ชอบเกือบทั้งหมดเลยนะ แต่ที่จริงผมมีของชอบอีกอย่างหนึ่งแต่ผมบอกไม่ได้หรอก <laughs> สิ่งที่ผมกลัวก็มีผี jump scare แล้วก็พวกบรรยากาศที่มันน่ากลัวน่ากลัว เพราะว่าผมเป็นคนที่ตกใจง่ายมากๆเลย ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มันชื่อเซฟดี แต่ผมเรียกมันว่าเซฟ ผมกับเซฟเนี่ย มีนิยายและประวัติชีวิต ของพวกผมอยู่นะ ยันชีวิตประจำวันเลย ฝากติดตามผมไปทุกช่องทางด้วยนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ด้านใต้นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ